นักสู้ไร้พ่ายจากอุซเบกิสถาน 22 ไฟต์ไม่เคยแพ้ใคร อีกฟากหนึ่งก้องธรณี ส.สมหมาย กลับมาฟิตเต็มร้อย พร้อมแผนเด็ดเกลือจิ้มเกลือ เพื่อหยุดสถิติสุดโหดนี้ให้ได้ ศึก ONE Fight Night 36 วันที่ 4 ตุลาคมนี้ ก้องธรณีผู้ท้าชิงอันดับ 4 แรงกิ้งมวยไทยฟลายเวท ต้องเจอกับอัสลามจอน ออริคอฟ นักชกขึ้นชื่อเรื่องสปีดและพลังหมัดน็อก เพื่อสู้กับความไว ก้องธรณีเลือกกลับมาซ้อมเข้มกับค่าย ส.สมหมายบ้านเก่า และเสริมอาวุธใหม่ด้วยการติวหมัดกับครูมวยสากลต่างชาติ เน้นฟุตเวิร์กและจังหวะเข้าออกแบบคิก boxing เพื่อแก้ความจัดจ้านของคู่ชกไร้พ่าย เขายอมรับตรงๆว่าอัสลามจอนอันตราย แต่ก็ชี้จุดอ่อนว่าเข้ามวยหลวม และนั่นคือช่องว่างที่จะตอบโต้กลับด้วยลูกตื้อๆและหมัดคมๆ ไฟต์นี้ไม่ใช่แค่ปะทะกำลัง แต่คือการดวลสมอง ใครจะเป็นฝ่ายเบียดชนะในเกมยาว หรือไฟต์นี้จะเป็นครั้งแรกที่ดาวรุ่งไร้พ่ายต้องลิ้มรสความพ่ายแพ้ ก้องธรณีบอกชัด เขามีทั้งพลังแกร่งและลูกตื้อที่เหนือกว่า แต่บนสังเวียนทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ ทุกคนคิดว่าแผนเกลือจิ้มเกลือของก้องธรณีจะหยุดความไร้พ่ายของอัสลามจอนได้ไหม